สวัสดีค่ะ ตอนนี้นานแล้วที่ไม่ได้มาอัดคลิป แล้วก็ตอนนี้ ก็กำลังแบบลังเลอยู่ว่า มี แครอท แล้วก็ มัน แล้วก็มีฟักทอง จะนึ่งหรือว่าแบบจะย่างใน Air Fryer เอานะคะกำลังวุ่นวายกับเรื่องของกินอยู่ตอนนี้
กำลังวุ่นวายแบบจริงจังมาก ว่า กับของกินนะคะ มีแครอทแล้วก็มี ฟักทองแล้วก็มีมันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่นึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ ตรงระเบียงเดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะเป็น chickpea chickpea ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ chickpea ก็คือถั่วลูกไก่ ใช่แบบนี้ กำลังนึ่งอยู่ ว่าจะนึ่งประมาณสัก 30 นาที ด้วยนึ่งด้วยหม้อหุงข้าว ค่ะ ก็ จริงๆวันนี้กำลังมาอยู่ในช่วงลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลตัวเองใหม่ เพราะว่าต้องขออนุญาตเลยพอดีว่า จะขออนุญาตก็ไม่ได้เนาะ ต้องกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่า นะคะ พอดีว่ามีน้องแล้วก็คือน้องก็ มี ภาวะผิดปกติเนาะก็คือไม่เติบโตก็เลยแบบว่าแท้งอะไรแบบนี้ก็เลยแบบต้องตั้งใจว่ากลับมาดูแลตัวเองใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นถั่วที่นึ่งไว้แล้วก็จะมีถั่วนางแดงแล้วก็เป็นถั่วเขียว ค่ะ ก็ว่าจะนึ่งเอ้ยไม่ใช่นึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอามาปั่น กับ ฟักทองกินกันนะคะ เพราะว่าต้องกลับมาดูแลตัวเอง เพราะว่าตอนนี้ร่างกายรู้สึกแบบว่า มันแบบนิดนึงก็เลยแบบเฮ้ยต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปอ่ะอายุยิ่งเยอะ แล้วที่จะมี plan มีตัวเล็กอีกอะไรแบบเนี้ย คือมันก็จะกลับมาอีกรอบเดิม ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเรื่องกินแบบจริงจังมากนะคะ นี่เบื้องต้นมีแครอท แล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีมันสำปะหลัง แล้วก็มีถั่ว chickpea แล้วก็จะมีถั่วนางแดง แล้วก็มีถั่วเขียว แล้วก็จะปั่นใส่นมแล้วก็ดื่มแค่นั้นค่ะ ก็คือพยายามกลับเข้ามาสู่แบบว่าการดูแลตัวเองเป็นจริงจังนะคะ เดี๋ยว ตอนท้ายเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราทำอะไรยังไงกินนะคะ
ระหว่างนี้ก็ รอ ที่ถั่วลูกไก่นะคะ แล้วก็ฟักทอง แล้วก็มีแครอทใส่ไปด้วย รอให้สุก แล้วก็จะเอามาปั่นกินกับถั่วอย่างอื่น แต่ว่าถั่วลูกไก่เนี่ยน่าจะปั่นแล้วไม่อร่อย ก็คือต้องกินสดๆอะไรแบบนี้ กินเล่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันต้องมีผักด้วย แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้ไม่พร้อมในเรื่องผัก ก็เลยแบบว่าตามนั้นแหละ เรากินเท่าที่เรามีไปก่อน แล้วเราค่อย adapt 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 ไปค่ะ ค่ะ เปิดดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงมั่ง อึ๊บ ว้าว แครอท ฟักทอง เทคนิคเชส เทก่อน อ้อ ฟักทองกินได้แล้ว เหลือแต่แครอท แครอทนี้เรานึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆกินสดไปแล้วล่ะ แต่ว่าเอามานึ่งด้วย เราคือต้องกินหลากหลาย โอเค นิดนึง ตอนนี้ก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ แต่ว่าก็คือไม่ได้ออกเยอะนะคะ ออกแบบว่าเบาๆให้เหงื่อมันออกนิดนึง อะไรแบบนี้ เพราะว่าจะออกหนักไม่ได้ ช่วงนี้ก็คือต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไป เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วค่ะ อีกอย่างคือเราเพิ่งแบบ จากการแบบว่าร่างกายเพิ่งยังไม่แข็งแรง คือยังไงก็คือต้อง adapt adapt กระดึบกระดึบไปนะคะ
ตอนนี้ก็จะมีถั่วนางแดงแล้วก็ถั่วเขียว
นะคะ พอดีว่าเตรียมไว้แล้ว ก็จะเทใส่ลงไปแล้วก็จะมาปั่น ประมาณสัก1แก้ว โอเค อันนี้ก็น่าจะเยอะแล้วค่ะ ถั่วนะคะ นี่ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นต่อ
เบื้องต้น ต้อง อุ๊ย ขอโทษนะคะ กล้องเราจะแบบว่าเน้นเรียว ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค แล้วก็
มาใส่ถั่วชิกพี เดี๋ยวลองชิมก่อน ถั่วชิกพี กินเล่นๆก็อร่อยอ่ะ แต่ว่าคราวนี้ว่าจะปั่นผสมกันแล้วก็ใส่ <coughs> แค่น้ำ เดี๋ยวถั่วชิกพีนี้เราจะไม่ใส่เยอะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ 2ช้อน พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว มีถั่วชิกพี ถั่วนางแดง แล้วก็ถั่วเขียว ที่เป็นส่วนผสมแล้วก็จะใส่น้ำลงไป ฟักทองกับแครอทนึ่ง อันนี้ก็ไว้ว่าจะกินเล่น คือไม่ต้องปั่น อือฮึ ฟักทองกับแครอทแล้วกินเล่นค่ะ คือไม่ต้องปั่น แล้วกินแบบนึ่งเอา เพราะว่า แหว กินมาด้วย ทำมาด้วย เพราะว่า ก่อนที่จะไปนึ่ง เรากินสดแล้ว แล้วคราวนี้ก็เลยบอกเอออยากกินนึ่ง มันรู้สึกแบบว่ามันจะได้แบบสบายท้องด้วย เพราะว่ากินสดอ่ะ มันจะทำให้ท้องอืด อีกอย่างคือ จะนอนแล้ว เนาะค่ะ ใส่น้ำเปล่า โอเค ประมาณนี้ อีกนึง เอาไปปั่น นะคะ คราวนี้ก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมุน เย้ พักก่อน พักก่อน สรุปแล้วก็คือแบบว่าเอาถั่วชิคพีมาปั่นด้วยไม่ work เพราะว่าเครื่องปั่นเราอะไม่ถึง ก็เลยแบบว่าต้องกินเล่นเท่านั้นถึงจะดีนะคะ สรุปแล้วการปั่นของเรา ปั่นได้แค่ถั่วเขียวกับถั่วนางแดง ส่วนถั่วชิคพีน่าจะยังเหลือ อยู่ ต้องใช้ช้อนตักเอา ดื่มไม่ได้ อ่ะ เปิดดูก่อน เวอร์ กลิ่นหอม หอมของถั่ว หอมถั่วชิคพีมากๆเลย กลิ่นหอมมากๆเลยอะ แบบ ชอบอะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ได้ช้อนละ ได้ช้อนละ ชิมก่อน เป็นแบบก้อนๆแบบนี้ อร่อย เบื้องต้น เป็นก้อนๆ ไม่ได้เป็นน้ำ จริงๆต้องใส่น้ำอีก แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เลยแบบกินเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ กินเป็นแบบก้อนๆแบบนี้ก็ได้ นี่ เหลือเยอะเลยอะ เดี๋ยวกินก่อน
ตอนนี้กินถั่ว กินถั่วปั่น ซึ่งมีถั่วเขียว แล้วก็มีถั่วนางแดง อร่อยไหม จืด เพราะไม่มีอะไรเลยค่ะ จืดแบบถั่วล้วนๆ ถั่วล้วนๆ รสชาติของถั่วจืดจืด จืดมาก ถ้ามีแค่ถั่วเขียวกับถั่วนางแดงนะคะ แต่พอมีถั่ว ลูกไก่ก็หรือว่าถั่วชิกพีนี้ ก็คือแบบมันจะมันๆของเขาแล้วก็หอมๆนิดนึง แต่ว่ายังไงก็จืดนะคะ จริงๆถ้าคนที่แบบไม่ชอบ น่าจะกินไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีรสชาติอะไรเลย คือแบบจืดจริงๆอะ แต่พอกินแล้วรู้สึกแบบอิ่ม หมดเกลี้ยงแล้ว อือฮึ แล้วก็เหลืออยู่ในอันนี้นิดนึง มีเหลืออยู่ในนี้นิดนึงค่ะ ก็จะใส่น้ำ แล้วก็ไว้ทานพรุ่งนี้ตอนเช้าอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้อิ่มแล้ว เดี๋ยวยังไงขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายค่ะ